ก็ สวัสดีนะครับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับวันนี้ เราจะมาต่อกับ เรื่องขององค์ประกอบศิลป์นะครับ ซึ่งก่อนอื่นก็ขอ ทวงเรื่องงานนะครับ เอ่อ mind map องค์ประกอบศิลป์นะครับก็ส่งความเรียบร้อยส่งความคืบหน้าของงานให้กับครูดูในทุกสัปดาห์นะครับ และเมื่อสิ้นสุด คลอดนี้นะครับนักเรียนจะมีงานที่สวยงามหนึ่งชิ้นนะครับก็คือ mind map องค์ประกอบศิลป์นะครับโดยทำในกระดาษไอ เอ สาม นะครับระบายสีให้สวยงามซึ่งครูอนุโลมให้ใช้สีอะไรก็ได้นะครับในช่วง ที่เราปิดที่โควิดและทำการเรียนการสอนออนไลน์นี้หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่ององค์ประกอบศิลป์ไปแล้วสี่อย่างนะครับก็คือ เอกภาพนะครับสมดุล อะไรอีกครับผม จังหวะลีลาแล้วก็ความกลมกลืนนะครับวันนี้ถือว่าเป็น ทัศนศิลป์ไอองค์ประกอบศิลป์ที่น่าว่าน่าจะสำคัญที่สุดของ องค์ประกอบศิลป์แล้วนั่นก็คือจุดเด่นนะครับจุดเด่นคล้ายเป็นพระเอก ของงานศิลปะชิ้นนั้นเลยนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ เรามองภาพแล้วจะมองจุดนั้นเป็นจุดแรกนะครับจะเป็นจุดที่เด่นที่สุดจะเป็นจุดที่เราต้องการนำเสนอที่สุดนะครับ จุดเด่นก็คือส่วนที่ปรากฏ สะดุดตาที่สุดในงานศิลปะนะครับจุดเด่นจะช่วยสร้างความน่าสนใจให้กับ ผลงานนะครับให้ผลงานมีความสวยงามมีชีวิตชีวานะครับซึ่งการวางจุดเด่น ก็เกิดจากการวางที่เหมาะสมนะครับซึ่ง ก็มีอยู่สองแบบนะครับก็คือจุดเด่นหลักคือเป็น เอ่อที่มีความสำคัญที่สุดของเรื่องที่เราจะวาดนะครับและจะแสดงออกมานะครับเด่นชัดที่สุดในภาพนะครับอย่างยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ ภาพบ้าน กลางน้ำนะครับเด่นที่สุดคืออะไรเด่นสุดคือบ้านนะครับส่วนอันที่สองก็เป็นเจ็ดจุดเด่นรองนะครับเป็นองค์ประกอบของจุดเด่นหลักครับมีหน้าที่สนับสนุนจุดเด่นหลักให้มีความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับเช่นในภาพนี้จุดเด่นรองก็คือเรือนะครับซึ่ง หลักการสร้างจุดเด่นนะครับก็จะมีที่นิยมกันนะครับก็จะมีอยู่ สามถึงสี่ รูปแบบนะครับ อันดับแรกคือการใช้กฎ สามส่วนนะครับกฎสามส่วนนะครับกล่าวไว้ว่านะครับไม่ว่าภาพจะอยู่แนวตั้งหรือแนวนอนนะครับเราแบ่งภาพนั้นออกเป็นสามส่วนทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ ซึ่ง ลาก เส้นมาทั้งสี่เส้นแล้วนะครับ จะเกิดภาพจุดตัดกันทั้งสี่เส้นนะครับซึ่งจุดตัดทั้งสี่เส้นนี้นะครับเป็น ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับสำหรับการวางเน้นวัตถุให้เป็นจุดเด่น นะครับ เป็นจุดเด่นหลักนะครับส่วนรายละเอียดอื่นนั้นก็เป็นการวางรองลงมาตามตำแหน่งจุดเด่นหลักครับไม่ว่าจะเป็นไม่ต้องจะเป็นต้องมีข้อจำกัดอะไรมากก็ถือว่าวางที่ ใกล้เคียง ทั้งสี่จุดนี้นะซึ่งหลักการนี้ นักเรียนที่ชอบชื่นชอบการถ่ายภาพสามารถนำไป ใช้ ประกอบการถ่ายภาพของเรียนได้สังเกตว่ากล้องถ่ายรูปของเรียนจะมีฟังก์ชันการแสดง จุดตัดสี่จุดอยู่ด้วยนะครับในกล้องนะครับซึ่งสามารถให้ให้เราวางจุดเด่นได้อย่างชัดเจนนะครับ กฎข้อที่สอง ก็คือกฎสามเหลี่ยมทองคำนะครับ กฎสามเหลี่ยมทองคำนะครับจะช่วยการจัด ให้ภาพดูสมดุลนะครับเป็นสัดส่วนนะครับโดย ให้ใช้เส้นสมมุตินะครับทะแยงมาจาก มุมหนึ่งไปอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็ ตั้งฉาก มันจะลากเส้นตั้งฉากมาตั้งฉากกับเส้นทะแยงมุม แล้วก็นำ จุดสนใจนะครับมาไว้ตรง ภาพ นำจุดสนใจมาไว้ตรงนี้นะครับตรงที่จุดตัดตัดนี้นะครับจะทำให้ภาพเกิดนานเกิดความน่าสนใจมากขึ้นนอกจากนี้ก็ยัง ใช้กฎสามเหลี่ยมนะครับก็มาจากกฎสามเหลี่ยมทองคำนะครับคือ การทำจุดเด่นให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับก็จะ ทำให้ภาพดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนี่ซึ่งกฎนี้นะครับก็ใช้กันมานานแล้วครับตั้งแต่ยุคเรเนซองส์นะครับหรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยานะครับคือยุคอดีตนั่นแหละครับใช้กันมานานมากนะครับผม ส่วน กฎที่สามนะครับคือกฎการใช้กฎเส้นนำสายตานะครับก็คือการ ใช้ เส้นนำสายตาดึง ดึงสายตาของคนเรานะไปหา ไปหาจุดสนใจนั้นจะทำให้ภาพ จุดเด่นมันมี ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งก็จุดเด่นเราก็บอกแล้วว่าใช้ในกฎสามเหลี่ยมทองคำหรือกฎสามส่วนนะครับแล้วก็ อยากจะให้ภาพมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเราก็ใช้จุดนำสายตาดึงเข้าไปนะครับ ก็จะมีการแบ่ง สัดส่วนของภาพอย่างลงตัวนะครับจะทำให้ภาพโดดเด่นนะครับมีเรื่องราวขึ้นมาเองนะครับโดยใช้เส้นสายตาอาจจะใช้เป็นรูปถนน หรืออะไรก็ได้ที่เรามองแล้วเป็นเส้นที่นำไปยังจุดเด่นที่เราต้องการนำเสนอนะครับและควรเริ่มจากขอบภาพไปเลยนะครับไปยังจุดสนใจนั้นครับผม ส่วนกฎข้อสุดท้ายนี่จะจะเป็นกฎฟิสิกส์จะเป็นกฎคณิตศาสตร์มาเกี่ยวข้องด้วยเล็กน้อยนะครับก็คือกฎสัดส่วนทองคำนะครับก็คือการนำเส้น ที่ถูกแบ่งตรงตำแหน่งที่ก่อให้เกิดอัตราส่วนทองคำนะครับก็คืออัตราส่วนของความยาวรวมนะครับ A กับ B นะครับต่อความยาวที่ส่วนยาว A มีค่ากับส่วนยาวส่วนที่มีส่วนยาว A ต่อส่วนความยาวของสั้นส่วนที่ B นะครับ งงไหมครับ ครูก็งงนะครับจำไม่ว่ามันเป็นรูปก้นหอยนะครับเราลากก้นหอยมา จากมุมของภาพนะครับแล้วก็ม้วนไปชนขอบแล้วก็ม้วนอีกทีชนขอบเสร็จแล้วก็เป็นม้วน อันที่มันม้วนอยู่นะครับนั่นคือจุดที่วาง จุดสนใจของภาพนี่ ส่วนนี้ก็ใช้มานานแล้วครับคนค้นพบก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับไอ้ที่เป็น A ความยาว B อะไรพวกนั้นก็ไม่ต้องจำนะครับข้ามไปนะครับครูก็ไม่เคยจำนะครับครูแค่ว่าลากเป็นก้นหอยก็เท่านั้นนะครับอันนี้คือหลักการสร้างจุดเด่นให้กับรูปภาพนะครับโดยใช้กฎเหล่านี้นะครับถ้า ภาพเราสวยแต่ว่าไม่มีจุดเด่นไม่มีองค์ประกอบที่มันทำให้ภาพ ดูดีว่าจะสื่อสารอะไรมาภาพเหล่านั้นก็ก็จะด้อยราคาด้อยค่าลงนะครับ วันนี้ เอาไปศึกษาแค่ หนึ่ง ส่วนก็คือจุดเด่นซึ่งว่าถึงถือว่าเป็นพระเอกขององค์ประกอบศิลป์เลยก็ว่าได้สัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับก็จะมีอีกสององค์ประกอบศิลป์นั่นก็คือขนาดสัดส่วนแล้วก็ความขัดแย้งครับซึ่งวันนี้ก็ ขอ ลาเรียนไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ